เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวต้องเตือนกันหน่อยคุณผู้ชายครับเวลาคุยกับใครในโลกออนไลน์คุยกับสาวๆที่ไหนเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
เดี๋ยวจะเจอภาพไม่ตรงปกอย่างกรณีจำได้ไหมฮะนัดโอนไวอะตอนประมาณสัก
ค่ะ
2-3 ปีที่แล้วคนเดิมเลยก่อเหตุอีกแล้วไปเอาผู้หญิงคนอื่นที่สวยกว่ามาแอบอ้างเป็นตัวเอง
อ้าว
แล้วมีคนหลงเชื่อล่าสุดเสียไปอีก 400,000 นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนชั่นทันข่าวเช้าครับ
น้ำดื่มสิงห์ส่งฟรีถึงบ้านเฉพาะในเขตพื้นที่บริการ เพียงซื้อสินค้าครบ 500 บาท สะดวกปลอดภัย และประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย มีหลากหลายขนาดให้เลือก เหมาะกับทุกโอกาส สนใจสั่งซื้อโทร 02 725 4999 หรือ www.singonline.com น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
รองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือกฟก.เป็นประธานมอบคืนโฉนดให้กับสมาชิกกฟก.ชุมพร 29 รายที่ชำระหนี้ครบตามสัญญามอบเช็คเงินโครงการฟื้นฟู 3.6 ล้านบาทพร้อมแก้ปัญหาหนี้ให้เกษตรกรด้วยการชำระหนี้แทนสหกรณ์กว่า 500,000 บาทณโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ในพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรมีผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายธีระอนันตเสรีวิทยานางรัชดาพรแก้วสนิทประธานกรรมการบริหารกองทุนนายสกายพิมพ์บึงเลขาธิการสำนักงานกองทุนตัวแทนจากองค์กรหน่วยงานราชการและสมาชิกเกษตรกรเข้าร่วมงานนายสกายพิมพ์บึงเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้องค์กรเกษตรกรได้รับงบประมาณเพื่อนำไปฟื้นฟูอาชีพตามเจตนารมณ์ของกฟก.เป็นเงินร่วม 3.6 ล้านบาทจำนวน 4 กลุ่มรวม 85 รายและมีเกษตรกรที่ได้รับการชำระหนี้แทน 1 สหกรณ์เป็นเงินกว่า 5.8 แสนบาทรวมทั้งมีเกษตรกรที่ได้รับโฉนดที่ดินและใบประกาศเกียรติคุณให้เกษตรกรที่ชำระหนี้ครบตามสัญญา